สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับ Comment เนี่ยนะครับ อาร์ ห้าสิบ วี กับ แซด ห้าสิบ Mark ทู หน่อยครับ สั้นดีนะครับ หลังจากได้เปรียบเทียบกับ Fuji เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ไปนะครับ แล้วก็ แซด วี สิบ ทั้ง Mark วัน เรียกว่า Mark วัน นะ แล้วก็ แซด วี สิบ Mark ทู นะครับ ก็ทั้ง Fuji ทั้ง Sony นะครับ แล้วก็มาถึงคิวของ Nikon บ้างครับ ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดถึงตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว แซด ห้าสิบ Mark ทู นี่ก็เพิ่งเปิดตัวไปแบบหมาดๆเลยนะ เปิดตัวไปเมื่อเดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเปิดตัวก่อนตัว Canon อาร์ ห้าสิบ วี ไปแค่ สี่ เดือนเองนะ งงมากว่าทำไมลืมได้ ก็ขอบคุณ Comment นี้ด้วยนะครับ ที่ Comment มาให้ช่วยเปรียบเทียบนะครับ อ่ะ เมื่อกี้รู้ไปแล้วนะว่าทั้งคู่นะเปิดตัวห่างกันแค่ สี่ เดือนเอง ส่วนราคานะครับ ตัว Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่านะครับ ราคาพร้อมกับเลนส์คิด สิบหก ห้าสิบ เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วน อาร์ ห้าสิบ วี นะครับ พร้อมกับเลนส์คิดเหมือนกัน ก็อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับตัวบอดี้สีดำนะครับ ถ้าบอดี้สีขาวก็เพิ่มอีก สามพัน นะ เป็น สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเลนส์คิดจะเป็นเลนส์ สิบสี่ สามสิบ เอฟ สี่ หกจุดสาม นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ power zoom นะครับ ส่วนตัว สิบหก ห้าสิบ ที่มากับ แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ย เอฟ สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม ตัว อาร์ ห้าสิบ วี นะจะมีความละเอียดที่มากกว่านะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วน แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ของ แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยก็จะมีความละเอียดที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเป็นกล้อง เอ พี เอส ซี ทั้งคู่นะครับ อยากจะพูดเพราะว่า เอ พี เอส ซี ของ Canon ลืมพูดไปนะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมาก็คือ เอ พี เอส ซี ของ Canon เนี่ยจะคูณ หนึ่งจุดหก จะไม่เหมือนชาวบ้าน คือเซ็นเซอร์เขาจะมีขนาดเล็กกว่า เล็กลงมานิดนึงนะครับ ส่วนทั้ง Nikon นะครับ แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยจะคูณ หนึ่งจุดห้า Sony เหมือนกันคูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ Fuji ก็คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ จริงๆก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของ Canon เอ พี เอส ซี นะครับ ที่มีเซ็นเซอร์เล็กกว่าชาวบ้าน แต่เล็กกว่านิดเดียวนะครับ นั่นแหละก็ต่างกันคูณ หนึ่งจุดห้า กับคูณ หนึ่งจุดหก นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็คูณ หนึ่งจุดห้า ถ้าเป็นแบรนด์ Canon ก็จะคูณ หนึ่งจุดหก ส่วนค่า ไอ เอส โอ นะครับของ แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยของ Nikon เนี่ยจะมีช่วงที่กว้างกว่านะ ไอ เอส โอ ที่ต่ำสุดนะอยู่ที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แล้วก็สูงสุดที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ส่วนของ อาร์ ห้าสิบ วี นะ ไอ เอส โอ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหมือนกัน ส่วนค่า ไอ เอส โอ ที่สูงที่สุดเนี่ยทำได้ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ก็จะน้อยกว่า ก็จะได้ช่วงที่แคบกว่านะครับ ไอ เอส โอ ที่สูงสุดก็ทำได้ต่ำกว่า แล้วก็ทั้งคู่นะครับสามารถขยายได้เหมือนกันแล้วก็ยิ่งขยาย ยิ่งช่วงที่ขยายไปเนี่ยตัว Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู ก็ยิ่งขยายได้มากกว่าเยอะเลยนะครับ ไอ เอส โอ ต่ำสุดเนี่ยทั้งคู่ทำได้เท่าเดิมที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แต่ ไอ เอส โอ ที่สูงที่สุดเนี่ยของ Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยทำได้สูงถึง สองแสนสี่พันแปดร้อย สองแสน เลยนะครับ ซึ่งของ อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยทำได้ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมาในเรื่องของจอบ้างนะครับ จอนี่เหมือนกันของ Nikon เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่า Nikon เขาทำจอใหญ่กว่าชาวบ้าน จอของ แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยจะมีขนาด สามจุดสอง นิ้วนะครับ ส่วน อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยจอจะมีขนาด สาม นิ้ว ก็เล็กกว่านิดนึงนะครับ ไซส์มาตรฐานทั่วไป แต่ Nikon เขาจะทำใหญ่กว่าชาวบ้านอย่างที่บอกไป ส่วนความละเอียดทำได้เท่ากันนะครับที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้าน เป็นจอ Fully Articulate เหมือนกัน เป็น Touch Screen เหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆคือเหมือนกัน ต่างกันที่จอของ Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยจะใหญ่กว่า ถัดมาอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือในเรื่องของช่องมองภาพนะครับ ตัว อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยไม่มีช่องมองภาพก็เนี่ยครับเหมือนที่บอกไปเหมือน แซด วี สิบ นะครับก็คือเป็นกล้องที่เน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอมากกว่า เขาไม่มีช่องมองภาพให้นะครับ ส่วน แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยก็จะเป็นกล้องสไตล์ เอส แอล อาร์ นะครับเหมือนกล้อง Single Lens Reflex ก็คือมีหัวกะโหลกข้างบน แล้วก็มีช่องมองภาพนะครับ ซึ่งช่องมองภาพนะจะมีความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านนะครับ ก็คือ base มาตรฐานทั่วไปนะครับ พอมองถึงรูปร่างหน้าตานะครับ ทั้งคู่นี้เป็นกล้องที่แบบหน้าตาแทบแบบไม่ใกล้เคียงกันเลยนะ อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยจะว่าเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ คือเขาไม่ได้เหมือน Range Finder เขาหน้าเหมือนกล้อง cinema มากกว่า กล้องที่เป็นตระกูล C ของตัว Canon อ่ะหน้าตาเขาจะไม่ค่อยเหมือนกล้องถ่ายรูปสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือในความรู้สึกพี่นะ ถ้าเราชอบในเรื่องของการถ่ายรูปอ่ะ พี่ว่าตัว Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่แบบเขามีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ พี่รู้สึกว่าเป็นกล้องที่มีการจับถือที่แบบกระชับมือจับกระชับ เพราะว่าเขามี grip ที่ใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็ช่องมองภาพอะไรเงี้ยที่เขามี คือพี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับการถ่ายภาพมากอะไม่ว่าจะเป็น แซด ห้า แซด ห้าสิบ แซด ห้าสิบ Mark ทู อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันกระชับมือแล้วมันก็สวยอะดีไซน์เขาสวย แม้ว่าจะเป็นสไตล์ ดี เอส แอล อาร์ นะครับมีหัวกะโหลก แต่เป็นงานดีไซน์ที่แบบดูทันสมัยอะ ส่วนเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งนะแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของ Nikon จะเหมาะกับการถ่ายภาพนิ่ง แต่ระบบถ่ายภาพต่อเนื่องนะของ Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยกลับถ่ายภาพต่อเนื่องได้น้อยกว่า อาร์ ห้าสิบ วี นะครับตัว แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วสูงสุดที่ สิบเอ็ด เฟรมต่อวินาที เท่ากับอันนี้เลย เท่ากับ Sony เลย ส่วน อาร์ ห้าสิบ วี นะทำได้ที่ สิบสอง เฟรมต่อวินาทีมากกว่าอยู่เฟรมหนึ่งแต่ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ของเขาสามารถทำความเร็วได้เพิ่มขึ้นนะเป็น สิบห้า เฟรมต่อวินาที แต่สิ่งที่ตัว แซด ห้าสิบ Mark ทู มีมากกว่าก็คือระบบ Pre-shooting นะตัว Canon อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยไม่มีตรงนี้ให้นะ ส่วนระบบโฟกัสนะพี่รู้สึกว่าอันนี้ก็ค่อนข้างต่างกันเยอะนะ เพราะว่าตัว Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยพี่ว่าจำนวนจุดโฟกัสที่ให้มาเนี่ยน้อยไปหน่อยในยุคนี้นะครับ แต่ถ้าถามพี่นะพี่ก็ใช้ได้แหละ แต่มันน้อยไปหน่อยในความรู้สึกจำนวนจุดโฟกัสอยู่ที่ สองร้อยเก้า จุด ส่วน อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยจำนวนจุดโฟกัสอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด จุด อันนี้พี่ว่าน่าจะเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งของ Nikon แซด ห้าสิบ นะที่มีจำนวนจุดโฟกัสค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆในยุคปัจจุบันนะครับถือว่าน้อยนะแต่ถ้าโดยตัวของเขาเองนะก็ใช้ได้อะก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ สองร้อยเก้า จุดนี่ก็ถือว่าโอเคนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายภาพนิ่งเหมือนกัน ก็คือตัว แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยเขาจะมีแฟลช pop-up ในตัวนะครับ ซึ่งของ อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยไม่มี อันนี้ก็ไม่มีนะ มาถึงในส่วนของแบตเตอรี่นะต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยของ แซด ห้าสิบ Mark ทู ก็ให้มาน้อยเหมือนกันนะต่อก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถถ่ายได้ สองร้อยห้าสิบ รูปนะครับส่วน อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นก็น้อยนะแต่ก็มากกว่าของ Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู ต่อแบตหนึ่งก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ภาพนะครับ ส่วนวิดีโอเนี่ยทั้งคู่ถ่ายได้ โฟร์ เค เท่ากันนะครับแล้วก็ Full เอช ดี เนี่ยทำได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เท่ากันนะแล้วก็อันนึงที่ อาร์ ห้าสิบ วี มีให้มากกว่าก็คือ Lens Breathing นะครับซึ่งของ แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยไม่มีนะอย่างที่พี่บอกไปในคลิปที่แล้วนะถ้าใครไม่ซีเรียสในเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรนะพี่เห็นหนังบางเรื่องนะหนังยุคปัจจุบันด้วยเวลาเราเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วมีอาการ breathing ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ช่วยเพิ่มความน่าสนใจอ่ะก็อยู่ที่ใครอยากให้มีหรือไม่อยากให้มีเหมือนแสง flare ของเลนส์ anamorphic อ่ะอันนั้นเหมือนกันบางคนไม่ชอบ flare แต่บางคนถ้า flare ก็อยากให้ flare แบบสวยๆอะไรเงี้ย ส่วนที่เหลือก็ทั้งคู่ก็มีเหมือนกันนะครับอย่าง Product Showcase นะครับมี Wi-Fi Bluetooth นะครับมีช่องเสียบไมค์ช่องเสียบหูฟังนะครับอันนี้ก็ไม่ต่างนะครับ ขนาดและน้ำหนักเนี่ยของ แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็หนักกว่านะครับซึ่งหนักกว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะตัว แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมส่วน อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะแต่ grip ของ แซด ห้าสิบ Mark ทู อ่ะพี่ว่าช่วยได้เยอะนะเพราะว่าตัว grip ของเขาเนาะจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็กระชับมือกว่านะซึ่งพอถือแล้วนะพี่ว่าน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนี่ก็ไม่ใช่ปัญหานะซึ่งจริงๆ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมก็ไม่ได้ถือว่าหนักนะครับแค่หนักกว่าตัว อาร์ ห้าสิบ วี แค่นั้นเองอ๋อแล้วก็อันนึงอันนี้เกือบลืม แซด ห้าสิบ Mark ทู body ของเขาเนี่ยจะเป็น Weather Seal นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู นะครับซึ่งของ อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยไม่มีนะซึ่งจะพูดจริงๆแล้วก็พอมองด้วยตาเปล่าก็พอจะรู้นะว่าตัว Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยน่าจะแข็งแรงทนทานและก็บึกบึนมากกว่าซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของแบรนด์ Nikon นะครับส่วนมาก body ของ Nikon จะค่อนข้างแข็งแรงทนทานทนไม้ทนมือซึ่งพี่รู้สึกว่าราคาที่แพงกว่าของ Nikon เนี่ยก็สมน้ำสมเนื้อนะครับก็เหมาะสมกับสเปคที่เขาให้มานะซึ่งถ้าถามว่าเลือกตัวไหนดีพี่ก็จะตอบเสมอว่าชอบรูปร่างหน้าตาตัวไหนและชอบแบรนด์ไหนอยากให้เลือกแบรนด์นั้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็มา confirm เหมือนเดิมเพราะว่าโดยสเปคแล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะอย่างที่เห็นในชาร์ตก็มี resolution ใช่ป่ะของ อาร์ ห้าสิบ วี เนี่ยจะมี resolution ที่มากกว่าแต่ก็ไม่ได้มากกว่าเยอะนะยี่สิบสี่ล้านกับยี่สิบเอ็ดล้านแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือรูปร่างหน้าตาระบบ Weather Seal มองเห็นถึงความแข็งแรงทนทานบึกบึนของ Nikon นี่แหละซึ่งก็นั่นแหละครับก็ต้องจ่ายในราคาที่สูงกว่าแต่ถ้าเราเป็นคนที่ใช้ Nikon อยู่แล้วนะครับแล้วก็ชอบความเป็น Nikon เนี่ยพี่ว่าราคานี้นะครับก็ถือว่าไม่แพงเลยนะเป็นกล้องราคาไม่สูงเลยนะครับแต่ถ้าใครชอบความใหม่นะครับแล้วก็เป็นแฟน Canon อยู่แล้วนะครับพี่ว่าตัว Canon R ห้าสิบ วี นี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก อย่างที่พูดไปนะครับ ถ้าพี่ไม่ใช้ Sony นะ พี่ก็ซื้อ Canon R ห้าสิบ วี คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ